เมนูปนินเลยมานี่สบ,บายดีพี่น้องมื่อนีร้าเกตเกี่ยวเขาเตะยข่าวมื่อที่สองเด้อทุกคนกระทืว่ามีพี่น้องมาตัดเข่าซอยซ่องคนตอนแรกว่าว่ามาสี่คนไปนแล้วมาสองเนะัาขวจักไม่สองหน่วย้าเกตบราไ,ได้ไปถ่ายไก่ๆเด้อทุกคนหัวเสียงจกนะักหนาดังแฮงแ ก็ที่ว่าแล้วไลยเติบแล้วไล่ให้เติบเลยสกเกตยังไดมาถ่ายเอาขาจวา,าวาสีเมาสอยให้แล้วภายภาย,ภายตะขานบอเขาตัดนะพี่น้องงาวมาจนหอดพี่ส่งนี่ขา,าวซีเมาอยากให้แล้ววัวเขจาวาเพราะว่าเขาคนกระซุกแห้งแหลนะเนาะสกเกตก็เลยอันถ่ายมาให้ทุกคนได้เบิ่งได้เห็นเหมือนกัน ชาเกตกระสีอันไปหามัดเขาทุกคนเพราะว่าอันขาเจ้ามาตานหายแต่้าเกตกสีโจ๊ะสะก่อนโจ๊เกี่ยวและสิไปหามัดเขาบันนี้ มาเดอ้อทุกคนมากินข้าวอมการเดอ้อลาบซอยปนินแล้วก็ต้มปนินแกวขีปนินเมนูปนินเลยมาหน,นิกับข้าวเลียงคนอันคนมาเกี่ยวข้าวซอยพี่น้องพี่น้องมาเกี่ยวข้าวซอยได้ทุกคนอันนี้คือกับ,กบข้าวเทียนจัดเตรียมว้ให้เพลินกินเนาะพี่น้องปาท่ออันนี้คือผ้าขาวห้องเซาเกตทุกคน

สดห่อนๆอนี่แแ่บขนาดมัดเขาหือเขาต้นแรงพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าเห็ดมัดในน,น,น้อยในน้อยคสิผาดเอาหอมหอมเขาเจ้ามาลิเก็บขืนอันโถดเข็นแตวก็โยกไปไหวยอยู่ลานอันนี้คือกองเขาเจ้าเด้อพี่น้องหน้าซองไฮเดลายซำนี่ก็ถือว่าสมควรเติบโยพี่น้องถาเบิ่งบัดพาดสิไดซำได ย่างอีกหน้าหายหนึ่งยังงบะทานแต่ก,กุมามีประมาณสิบมัดนี่แหละผนบอกงามป้ายหายหนั่นนะสะเกตว่าสิผาดเอาทุกคนแล้วก็สิลงมัดเขาเตียขาวบาัดมัดเขาหลอบแรงพี่น้องเอ้ยพล้วก็มัดแล้วแต่เขาเจ้าเนาะย่งแต่เขาเตียขาวสิมัดเขาเตียขาวแล้วก็สิกุเขาเมื่อยอยู่ลานเพราะว่ามืดผาเมืดผลพี่น้อง บมโหวัาพนสิมาแทะบอกหรือบอมาแทนะเนาะแต่ว่าเตรียมการไว้ก่อนเนะาะผาากู้ให้บดเลยเลยมวนทีเอาเกี่ยวมาว่านนี่ส่วนตัดมือนีมืออื่นจังหวะกันใหมท่านพนโบตกกรีเหล่งมัดมวนทีตัดมือนี่นะ เาเกตพามาหลอ่อเบิ่งอันเขาจะาตาัดเขาเดพี่น้องตัดแล้วเลยป้าปอเขาได้ระดาษเลยขม่นว่าเกี่ยวเอานี้เก้าพันสามสี่มือพี่น้องแต่ว่าตาัดเอานี้ก็ซิไวกว่าเกี่ยวเนี้ยนี่พอเขานะ่ะเห็ดสับลาบอยู่มืออื่นนี่เป็นมือมัดพี่น้องตั้งต่อแต่มัดเข่าเลยมืออื่นนี่ป้าทโท งามแหงทุกคนเห็ดจับลาบอยู่ย่างอีกบลายปันไดพี่น้องขั้นให้ขาเจ้ามาตัดอีกนะ้ามือหนึ่งกันแล้วหักแต่ว่าสบเกตสิโจไว้สักก่อนเนาะเพราะว่าสิมัดสะก่อนทุกคนมัดแล้วจังเซียนบอกให้ขาเจ้ามาตัดให้ใหม่มัดบนมือบนเว้นหมดแล <c oughs> อันสกเกตถ่ายมาให้ทุกคนในเบื้องด้เห็นนํากันเนาะว่าอันขาวหน้าตัดหรือว่าขาเจ้าตัดขาวกันเดยกได้หน่อยได้ร้ายสำได้ คลิปนี้กับซิคอโจบบประจมนี้ก่อนเด้อทุกคนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดี